สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอรับสวัสดีขอรับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อกับแม่นุ้ยพ่อแหลมทางช่องยายแหลมลำ
พ่อไปน้ำเนื้อ
เพลิน Official
สวัสดีจ้า
สวัสดีพระเอกกันชัยสวัสดีไอทีด
หลวงพี่ก็มาวันนี้หลวงพี่เล่วัดก็มา
เอาสิสันหยังเพคะโอ้
สันน่ะตำหง
โอ้เพิ่น
เพื่ออยากตำหง
เดี๋ยวแม่ออกสิมาหาเด้อ
บ้าง
ให้แม่ออกอันนี้ก่อน อวยมาทางพี่ก่อน
โอ้ ให้ตามหงให้
สวัสดีแม่เผาจ้า
สวัสดีค่ะ
หอบอีหยังพะลุงพะลังคะ
เจองานยกแม่เอ้ยแหกหมานให้
โอ้ งานแรกแหกหมานจังสั่นล่ะคนสิหมานไปหนา
เนาะจ้า
แม่น
พุ่นน่ะอยู่ทั้งผู้พุ่นน่ะรถ <laughs> บัส
เราจะได้พูด
พุ่นน่ะพ่อรถบัสตุกไปน่ะ
เห็นแตะกนสั้นทีรีพูนพูนนะคุณมันอยู่ทั้งผู้เนาะค่ะ
แม่น
พี่น้องบรรยากาศดีดี
แต่ว่าบรรยากาศโอ้ทุกอ่อนอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายผู้ยังว่าตลอดไปเนี่ย
เนาะเนาะ อ่อนซ่อน ไล่จักมาหอดบางบ่ายสามนี่จ้ะ ลงถีบลงแดนไปทั่วถีบทั่วแดน
ผู้ใดผู้ขับ
พอเยพง
ตีบ้านพ่อใหญ่ พ่อแหลมพ่อข่อย ผู้ขับความหมูหลงที่สุด
หูข่าวไปว่าอีพอเราได้ตำแหน่งใหม่แล้วนะ
ตำแหน่งหยัง
<laughs> ตำแหน่งเบาหวานค่ะ
โอ้เราบอกสุฟังแล้วเมื่อคืนนี่
วันนี้ฉันได้ค่ะ
เราบอกสุฟังแล้วเมื่อคืน
ได้ประมาณ เขียวเลย
ก็เลยว่า อันแห้งๆก็จะเป็นเบาหวานดินะเบาหวานแห้งว่าซั่น
เบาหวานแห้ง
พอจังใดเจ้าคือบ่เป็นเบาหวานตรงมันยังค่อยใหญ่
อืม
เบาหวานแห้งก็น้อยลงน้อยลงตัว
โอ้ยรีบ
เดี๋ยว <laughs> ดักวันนี้ดักก็รีบก้นก็รีบลงเดี๋ยววันนี้
รีบเบิดสุยาง
เชื่อปะ
รีบเบิด
เออ
รีบเบิด
เชื่อปะ ไม่ใช่จืดกับแบบแห้ง
เจ้
อ่ะ
เบาหวานแห้งนั่นน่ะเราเป็นเบาหวานไม่ใช่จืดอ่ะ
เจื้อนเจื้อน
ยายจืนเอามาเอาแพรเอาเบาหวานมาแพรเชื่อเนาะ
หนู เออ
เธอเอาเกือบฉันมาอย่าง
ปัดโทษ
ฉันน้ำหาออกบัตร
ปัดโทษปัดโทษฉันเห็นการใช้เด้อใส่น่ะบ่แม่นฉันเด้อ
ใส่
มันอยู่ข้างเจ้าย่าอีเกือบคอย
เออเกือบคอยว่าจิตลืมของคอยเนาะ
อะไรมาเคลียร์เกือบก่อนนะ
ใส่
พี่เกือบคอยพี่
มันอยู่ข้างเจ้า
เอาจังไดข่อยเกือบอยู่กับตีนข่อยจังไดข่อยใส่สีแดงข่อยคือสีแดงมาใส่สีลาย
มันคืออะไรมาอยู่ข้างเจ้าเอา
หนีก่อนข่อยหนีก่อน
เอาจะมาตีนเปล่าเด้ปอ
บ่เป็นเลยเกือบคอยนี่
เอา
นี่สีมันไก่ยั่งเห็นบ่นี่เกือบคอยอีปอใส่
เอา ข่อยกระทอดของข่อยว่าหันนี่แม่ของข่อยสีแดงนี่แม่นี่
บ่แม่นละ
หืม
มีหนุ่ยจะต้องเจอข่อยหลายเทีย
ผู้ใดเสียวมา
เมื่อคืน จะเจอรอบหนึ่งอะไรวะเดี๋ยวมีอีก
เอานั่งนี่แม่พี่น้อง เกือบเจ้าของ
มาแล้ว
เอายายอันนี้แม่ บ่ได้พี่บาปานนั้นเด้
มันคืออะไรมาอยู่นี่เจ้าล่ะใส่มา
เอาฉันเห็นมันว่างอยู่นี่เด้ปออีหลี
ถือไฟไฟน้ำเขา
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นนะ
พาสปอร์ตก็
อืม
แม่แม่ เขาไม่บ่ฮะ เขากระติบมีบ่
ครับผม
เขาแสบท้อง
เอาหลวงพี่ สันตำบักหุ่งแล้วไป
ยัง เป็นยัง
ตามสบายได้หลวงพี่ข่อยบ่มีหม่องทายข่อยก็สิทายแต่หลวงพี่หมุนตุลุยตุลุย
เจ้าคือบ่ย่างไปฝุ่น
ข่อยย้านเพลงแหม่เพลงหยังอะขึ้นทางนั้น
กอดน้องแน่นๆท็อปไลน์ไดมอนด์
โอ้ย ติดบ่ติด
ติดเนาะ
มันบ่ได้ยินดอกเนาะเดี๋ยวข่อย ทางเวทีก็กำลังทำงานพี่น้อง มา เจ้าของช่องเพิ่นอยากถ่ายแม่หนุ่ยเลยต้องพามาจับนี่ ให้มันเห็นหยังแหน่ถ่ายนะนานจะตำหลายป้า นี่ไปสัมผัสยายแขกนี่
อะไร
พี่แขกไปยังเนาะพี่แขกกันเนาะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลย
สวัสดีค่ะพ่อแขกอ้าวถ่ายอย่างแน่เบิ่งนี่
อาจารย์มานี่ละ คือฮอดอยู่
มาหอดแต่ยามเลยล่ะ
ก็เฮ็ดไปที่แล้วหมดแล้วฮอดจะเศร้าอยู่
อ๋อ
ครับ มานี่ผมคือน้อยอาจารย์ฮอดแม่นุ่ยทุกคนนั่นละคิดฮอดคิดถึงอยู่
อ่า อ่า
สำบายดีเนาะค่ะ
ครับ
เป็นหอดจ้ะ
มานี่เฮาบ่วงบ่ได้ออก มันก็จำเป็นอยู่ไปอยู่มันซะเกิน
ก็เลยเกิดความห่างเหิน
ครับก็ห้างบ่โดนอาจารย์
ว่าไปยังต่อไปนี่ก็สิโง่มาหาคือเอาหั่นล่ะ
ผมก็ถามข้าวทุกคนล่ะเห็นแต่ในนี่ละเบิ่งกับยายเขียว
เออ เออ
เพิ่นว่าออกรถไหมรถหยัง
เออ
<laughs> รถหยังล่ะ
โอ้ยเพิ่นสร้างคลิปไปซื้อดอกก็ได้วางสิ
หายแล้วเดี๋ยวนี้รถหายแล้ว
แต่บ้านผมเบิ่งอยู่ตลอด คลิป
ขอบคุณค่ะยายแขกขอบคุณค่ะ
ครับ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 ผม
ไปแล้วคุณ นางก็กำลังเตรียมพร้อม น้องนางหางเครื่อง พ่อ ป่วยเพิ่นแพงบ่เนี่ย
ห่วยแพงเลยเนาะ
ไปยืนย่างไป
บ่แพงที่ไหน
เพิ่นมาวัดไข่อสม
โอ้ผัดผักเสร็จแล้ว
ผัดผักเสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวไปเอาค่ะเดี๋ยวไปเอา
น้องๆเพิ่นก็กำลัง เตรียมผล ไปซ้าย ไปทางใดน่ะ ไปทางพี่แม่ มาทางพี่ อ๋อจะไปหายายทองแหล่บ่เราเอาบักขามหวานมาฝากอยู่ กินข้าวไปละแม่ กินไป คุณยายทองแหล่พี่น้อง
เออ เอาตัวดี
อ้าว คุณยายทองแหล่เพิ่นมาหาหลานเพิ่น
เอออยู่ห้องเขาอยู่
เบื้องหลัง ตะรูป โอ้มันนี่หวานแหววโอ้สวยขนาดเลยตะรูปเนี่ย
ศึกษาเมนูสวยได้คือแม่
ปาด ปาดวิวยังสวยเลยมันนี่ เพิ่นกำลังเสียบขนเริ่มเสียบขน
เสียบคนค่ะ วันนี้คุณแม่ทำอะไรให้ลูกๆกิน
แกงร้อนแกงเส้นร้อนใส่ไก่พรุ่งนี้ก็แกงไก่ใส่ร้อน <laughs> ลูกๆคนกำลัง เสียบขนค่ะเสียบเข้าไปลูกเสียบเข้าไป
คนไปขอน้ำกินขั้วไปเอาผัดผัก
นะ
พอผัดผักขั้ว
ป้าดนั่งท้องแหลงคือได้ข้าวโพดฟักใหญ่แท้
สวัสดีค่ะ
คือได้ข้าวโพด
ได้กินไปเป็นหน่วยมะขาม
ฮะ
ได้กินไป
คุณยายเอาให้เราได้ล่ะ
ไปแล้วบอก
ให้แล้ว ขอบคุณคุณยายทองแหล่
พอเอาบ่พอ
เอาวะบ่มันฟังหน่วยหมด
ข้าวโพดยัง
เดี๋ยว
ข้าวโพดต้ม
เออหูอยู่ว่าต้ม <laughs> เหลืองหรือขาวหรือดำ
บ่ฮู้คือกันบ่ได้เบิ่ง
ถ้าขาวเครื่องเนี่ยถ้าขาวเครื่องนึง
เดี๋ยวมันเลี้ยงนั่นล่ะ
เอาอยู่บ่
ถ้าขาวเอาเครื่องนึง
โอ้ข้าวโพดเพื่อเป็นฝักไงเนี่ย
แม่ดูกสวีดัตค่ะสวีดัตแม่ดูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วไปอาบน้ำกินข้าวนอน
โอ้ยอาบตะเวนไหลมันฮ้อน
ข้าวโพดยังพอ
โคตรโคตรหวาน
อ๋อ เอายายจืนยายจืน ไม่เห็นกันทั้งวันเลย
ไปอาบน้ำก่อน
มาฮอดตะเหิง
ฮอดประมาณว่า4 โมงเช้า
โอ้ ปาดเจ้าสิฮอด4 โมงเช้าพวกฉันฮอด4 โมงแลง
อันไม่เฮาเป็นจังไดไม่
นอนเลย
ในป่ายางเอาปีไปแกน
ขึ้นไหม
มันขึ้นก็นอนอยู่หันน่ะนอนลงรถเลยรถแม่มาออกมาสาม
ลืมข้าวไม่ว่าที่เอาอยู่ไม่
ไม่ยัง
บาท
ไม่ยุ่งง่ายอยู่หันไหม
ไม่ยัง
ไม่กัดมือแห้งแล้วไม่สิได้หามแล้ววันนี้นี่คือสิบ่ย่างดอกกันเล็ก
โอ้มันบ่มีแล้วบ่มีเดี๋ยว
บ่มีเขาเอามาเฉพาะ
เดี๋ยวไปขอหา
อะไรกันล่ะแล้วข้าวโพดมาจากไหน
ขอทองแร่
โคตรน้ำไอ้ท้องแหล่
ศาสตร์หน้าเขามีบ่
รับการผู้ใดรับการ
เดี๋ยวไปหาอาบน้ำก่อน
ไปไป
จะได้กินข้าวหิวข้าว
เออไป ไปนอน บริเวณ ลูกๆเพิ่นก็เสียบของเสียบของเฮ้
มาจะไปหาไม่ไหม
สิไปหาไผอีกนะ
ติดลิขสิทธิ์นะ
ลิขสิทธิ์อะไร
สีชมพูนี่แหละ
โอ้ โอ้ย
เพราะจากหัวแล้วสิ
มาเจอคนสวยอีกแล้ว เอา
ของกันนี่
เจอบ่อยมากกับแม่นุ้ยน่ะงง
ไม่ แม่ชอบไปที่ไหนสวยๆงามๆแม่ชอบไป ถ้าไม่สวยจ้างแม่ก็ไม่มาหาหรอกใช่ไหม เนี่ยทำอะไรกันน่ะ
ฮะ
น่ะ ทำอะไรกันน่ะ
เขากำลังจะป้อนข้าวโพดกันเนี่ย
จกได้ก็ไม่ติงชิงหรอก
ไม่เขาแค่ป้อนข้าวโพดกันเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่มี
เออ
ข้องใจ
ไปหา
อ่ะไป
สวัสดีครูเอ
สวัสดีค่ะ หาอย่างเจ้าเสียหาอย่าง
หาไม่หาม
เพิ่น
นั่นเอา
เอาไปไว้ใส่ไม่เอาไปไว้ใส่
สิเล่น
อีหลาน่ะ
บ่เพิ่นอยากมาหาอันนี้
เออจะเห็นอีหลานี่
ไหน
นี่
ซาร่าเหรอ
เพิ่นอยากมาหาซาลา
เออ ยิ้มเลย
จะบอกนะเมียน้อยอ่ะ
ขวัญใจพ่อแหลม
ฮะ
น้องซาร่าขวัญใจพ่อแหลม
น้อยไหม
ไม่น้อยนะ
100 โลนะ เมียน้อย100 โล
ไม่น้อยนะ
ไป
ถ้าคอยไปหาซาร่าเนี่ยพ่อนะพี่น้องนี่ซาร่าน้องซาร่า
คิดถึงอย่างแรงเลย
วัน คิดถึงอัดพูดกับน้องน้ำหวาน
น้ำหวานไม่ได้หรอก
<laughs> บ่มีแขว
เบาหวานเบาหวาน
อันนี้ก็น้องแก้มกับน้องตะรุบอีกแล้ว
เออ
โอ้ยกล้วยเขี้ยนั่นแม่พอ
เอากล้วยเพิ่นเอาใส่บุญเนาะ
ไม่ได้เตรียมมาดอกนั้นแหละ งั้นแหละเขาว่าเตรียม
อันนี้ซุ่มไผ่นี่พอ ซุ่มไผ่เนี่ย
นะ
ซุ่มไผ่เนี่ยมาอ่านดู
น้องปาย
มายืนอ่านให้เนี่ยนะ น้องอะไร
น้องปายสุภาวดีเลย
ปลายสุภาวดี
ก็สวยของสาวหน่อย
สวยตัวคนสวย
สาวสวยของสาว
ปันปัน
ค่ะ
นั่งตรงไหน
นั่งข้างในเลยค่ะ
กินข้าวยังลูก
ยังเลยค่ะ
อ้าวยังไม่กินก็ไปหากินซะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะไปไหนนะพ่อ บริเวณรอบๆวัดนะจ๊ะ อ้าวผู้ใดมายืนแผ่แหว่อยู่นี่บัดนี้พี่น้อง ย่างไปย่างมาผู้ใดมายืนแผ่แหว่อยู่นี่ ปาดกินกันบ่ลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ วัดศิวดลชิดซ้ายเลยวัดศิวดลชิดซ้ายยายแหลมเลย ยายแหลมกินขาดบู้ย่องคนเจ้าของ โอ้ยทีมงานเพิ่น กำลังขมักเขม้นเลย ไก่100%แล้วพี่น้อง
ทดสอบทดสอบเตรียมไม้สายให้อาจารย์เด้อเตรียมไม้สายให้ไปตีกองด้วยการตรงต่อเป็นสามตัวนะครับ
เจ๊กรสวัสดีค่ะ นางน้อย
สวัสดีค่ะ ว่าจังไหนน้อ
แล้วเราบ่เวียก
ยังอยู่ฝุ่นอาญาอยู่
เจ๊กร
สวัสดีจ้า
สำบายดี
สำบายดีแต่บ่มีเงินใช้
คือกันเลย ได้ข่าวไม่ใช่โฮมบ่
ในโฮมกำลังหายดีกินข้าวได้แล้วเดี๋ยวก็จะได้มาแล้วค่ะ
โอ้ อ๋ออ๋อจ้า อีกไม่นานเกินรอเนาะ
อีกไม่นานเกินรอบอกด้วยคิดถึงทุกคน
ค่ะ จ้าจ้าเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสกอน ขอบคุณสำหรับการติดตามเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ